เอ่อสวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ร้านโออิชิที่ที่ตอนนี้เขาเปิดสาขาใหม่ตรงศูนย์สิริกิติ์นะครับ ตอนนี้ผมมากินโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่ง ซึ่ง เดี๋ยวผมจะลงให้ลูกดูว่า มีอะไรบ้าง นี่นะครับครับที่ผมสั่งก็คือมีหมูหน้าล้นๆ
อืม
อันนี้นะครับ ราคาปกติ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท แล้วมันแล้วผมวันนี้ผมเลือกมาเป็นตัวกุ้งเทมปุระ ซึ่งปกติราคากุ้งเทมปุระจานนี้คือ หนึ่งร้อยเก้า บาท แต่คุณสามารถ กินได้เลย สั่งได้เลย ทั้งสองตัวนี้สองชามนี้ในราคาที่คุณจ่ายคือ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท โปรโมชั่นนี้ถึงวันที่ สอง ตุลาคมนี้เท่านั้นนะครับ และอย่าลืมมากด Subscribe กดติดตามกดแชร์ที่เว็บผมเอที่ YouTube ผมอีกทีอีกครั้งนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ อี พี เก้าสิบหก วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ